สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานดอกฟรีเซียค่ะ สวยๆนะคะ ลักษณะนี้ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ มือใหม่ทำได้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ ริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์2ค่ะ ไม้บรรทัด กรรไกร แล้วก็เหรียญบาทค่ะ เราใช้ริบบิ้นนะคะ ความยาว 40 เซนค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่ทำถนัดแล้วอาจจะเหลือ 35 เซนก็ได้นะคะ แต่สำหรับมือใหม่แนะนำ 40 เซนนะคะ ใช้ริบบิ้นทั้งหมด 4 เส้นค่ะ แล้วเราก็จะทำการตัดปลายนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ หลังจากนั้นเราจะพับริบบิ้นทบลงมาประมาณ 13 เซนค่ะ ประมาณนี้นะคะ 13 เซนนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะพับเป็น 3 ทบก็ได้นะคะ ก็จะพอดีประมาณ 3 ทบนะคะ 1 ใน 3 ค่ะ หลังจากนั้นให้เรานำริบบิ้นวางไว้ก่อน 3 เส้นนะคะ เราจะถือเส้นแรกไว้ก่อน เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าเส้นสั้นเราจะอยู่ด้านล่างนะคะ อยู่ด้านล่าง เส้นยาวอยู่ด้านบนนะคะ ทั้ง 4 เส้นนะคะ เส้นที่2นะคะ นำมาคล้องเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3เราจะลอดจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ เส้นสั้นยังคงอยู่ด้านล่างนะคะ เส้นที่4ค่ะ เราจะมาสอดผ่านช่องของเส้นที่1แล้วพาดมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ แล้วนำมือล้วงเอาปลายของเส้นที่3ออกมาค่ะ แล้วจับริบบิ้นดันให้ชิดนะคะ พร้อมกับดึงเส้นที่1ลงมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำเหรียญบาทนะคะ มาวางกึ่งกลางค่ะ แล้วเราก็จะพับจากด้านขวามาด้านซ้าย ด้านล่างขึ้นด้านบนค่ะ ด้านซ้ายนะคะ มาด้านขวา แล้วด้านบนนะคะ เราพับลงข้างล่างพร้อมกับสอดนะคะ ในช่องนี้นะคะ พร้อมกับสอดนะคะ แล้วดึงค่ะ บีบให้กระชับเลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ เส้นสั้นอยู่ขวามือ เส้นยาวอยู่ซ้ายมือนะคะ ให้เราเริ่มทางด้านขวาใช้เส้นสั้นนะคะ จับริบบิ้นเฉียงขึ้นไปด้านบนลักษณะนี้ แล้วพับริบบิ้นลง นะคะ แล้วสอดช่องนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นเฉียงขึ้น พับริบบิ้นลง แล้วสอดค่ะ ดึงนะคะ แล้วบีบนะคะ ดึงให้พอแน่นแล้วก็บีบนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราหมุนนะคะ หมุนลงทางซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วเราจะทำลักษณะเดิมค่ะ ก็คือ จับริบบิ้นขึ้น พับลง แล้วสอดช่องนี้ค่ะ ดึงนะคะ พอดึงกระชับแล้วเราทำการกดริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาริบบิ้นทางด้านขวาเส้นล่างเส้นสั้นนะคะ จับริบบิ้นขึ้นในลักษณะเอียงนะคะ โค้งริบบิ้นลงแล้วสอดค่ะ ดึงนะคะ ดึงให้แค่พอกระชับแล้วกดบีบค่ะ นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นเดิมนะคะ จับเอียงขึ้น แล้วโค้งลงแล้วสอดช่องนี้ค่ะ ดึงนะคะ พร้อมกับบีบ ริบบิ้นนะคะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นทางด้านขวามือเส้นล่างนะคะ เส้นสั้น เฉียงขึ้น พับลง แล้วสอดค่ะ บีบนะคะ แล้วหมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นที่ออกเมื่อสักครู่นี้ เฉียงขึ้น พับลง แล้วสอดช่องนี้ค่ะ แล้วเราก็จะกดบีบนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นล่างขวามือนะคะ พับริบบิ้นขึ้น โค้งริบบิ้นลง แล้วสอดค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ แล้วบีบค่ะ หมุนมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นด้านบน เฉียงขึ้น โค้งริบบิ้นลง แล้วสอดนะคะ ตอนนี้สอดเราจะสอดหลังอันแรกนี้นะคะ ที่เราบิดที่เราพับครั้งแรกนะคะ ริบบิ้นจะออกมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราดึง เวลาเราดึงเนี่ย มันจะมาบังตรงนี้ให้เรา กดริบบิ้นที่เราดึงลงแล้วให้ริบบิ้นอันแรกเนี้ยกระดกขึ้นนะคะ เพราะเราจะให้เขาอยู่ด้านล่าง แล้วก็กดบีบค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำเส้นบนก่อนนะคะ ให้เราพับริบบิ้นลงด้านล่าง แล้วพับมาทางขวาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ แล้วปลายริบบิ้นให้โค้งลงแล้วสอดเข้าด้านข้างค่ะ อย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ ริบบิ้นที่ได้ออกมาจะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ ให้เราทำการหมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นด้านบน พับลงข้างล่าง แล้วบีบนิดนึง และพับกลับมาทางขวาเป็นลักษณะสามเหลี่ยมนะคะ แล้วดึงมาทางปลายของริบบิ้น โค้งลงค่ะ จับแล้วโค้งลงเลยนะคะ แล้วสอดด้านข้างค่ะ พร้อมกับดึงชายนะคะ บีบค่ะ หมุนมาทางซ้าย ใช้ริบบิ้นด้านบน พับลงข้างล่าง แล้วพับมาทางขวา เป็นลักษณะสามเหลี่ยม แล้วจับชายนะคะ โค้งลง แล้วสอดนะคะ ด้านข้าง ดึงนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ ตอนนี้ริบบิ้นจะมีอยู่3เส้นนะคะ สั้นแล้วก็เส้นยาว2เส้นสั้น1นะคะ ให้เรานำเส้นบนนะคะ พับเก็บลงมาไว้ก่อนนะคะ เส้นบนเราจะพับเก็บลงมาไว้ก่อน แล้วใช้เส้นที่2ที่เป็นเส้นยาวนะคะ พับมาด้านล่าง แล้วพับมาด้านขวา นะคะ แล้วก็จับปลาย โค้งลงนะคะ แล้วสอดค่ะ พร้อมกับดึงนะคะ เรายังจับอยู่ท่านี้อยู่นะคะตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็ยังคงจับท่านี้อยู่นะคะ ริบบิ้นที่เราพับเก็บไว้ก็ยังพับอยู่นะคะหลังจากนั้นเราจะต่อเลยนะคะให้เราริบบิ้นเส้นเดิมนี้นะคะพาดทะแยงขึ้น45องศานะคะ แล้วโค้งลงค่ะ ลักษณะนี้นะคะเอาใหม่นะคะ ริบบิ้นทางด้านซ้าย พาดขึ้น45องศา บิดริบบิ้นลงนะคะ และพลิกริบบิ้นกลับด้านเลยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วสอดค่ะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะแล้วดึงค่ะ เราจะค่อยๆดึงนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะออกมาจะเป็นลักษณะปลายค่อนข้างแหลม นะคะแต่ไม่แหลมแบบแหลมแหลมเลยนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ พอหมุนแล้ว ให้เรานำเส้นบนพับเก็บลงมาไว้ก่อน นะคะ แล้วริบบิ้นทางด้านซ้ายจับพาด45องศาไปทางขวานะคะ พาดไปทางขวา โค้งริบบิ้นลง แล้วพลิกริบบิ้นกลับข้างนะคะ แล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะหมุนมาด้านซ้ายนะคะ ให้เรานำริบบิ้นด้านบนทางด้านขวา พับลงมาเก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะนำริบบิ้นด้านซ้าย พาดมาทางด้านขวานะคะในลักษณะทะแยงนะคะ45องศา พับลงค่ะ พับลงลักษณะนี้ แล้วก็พลิกกลับด้าน แล้วก็สอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาทางซ้ายค่ะเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายแล้ว ปกติริบบิ้นจะอยู่ทางซ้ายเราจะพาดมาทางขวา นะคะแล้วก็โค้งริบบิ้นลง พลิกริบบิ้นกลับด้าน นะคะ แล้วก็สอดค่ะ ตอนนี้เราจะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะดูว่ากลีบไหนใหญ่ไปเล็กไปเราสามารถถอยออกถอยเข้าได้นะคะ เราก็ค่อยๆจับดูว่าอาจจะมีกลีบที่เล็กไปหรือใหญ่ไป นะคะ พอได้ลักษณะนี้แล้วนะคะพอได้ลักษณะนี้แล้ว ให้เราใช้ริบบิ้น ด้านบนฝั่งซ้ายนะคะ เดี๋ยวจะเก็บริบบิ้นตรงนี้ออกก่อนจะได้มองให้ถนัดนะคะ ให้เราใช้ริบบิ้นฝั่งซ้าย พับมาลักษณะมาทางขวามือนะคะ คือข้างบนแล้วก็พับมาขวามือ นะคะ แล้วเราก็จะพับลงข้างล่าง พร้อมกับพลิกริบบิ้นกลับด้าน อย่างนี้นะคะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นเส้นบน พับมาด้านขวา นะคะ แล้วก็พับลงล่าง แล้วก็พลิกริบบิ้นให้กลับด้านนะคะ แล้วก็สอดหลังโบตัวนี้นะคะ สอดข้างหลังโบนะคะไม่ใช่ตรงฐานนะคะ เราจะทำการสอดเลยค่ะ ริบบิ้นจะออกมาด้านล่างนะคะนี่นะคะที่เราสอดคือหลังโบตรงนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงเวลาดึงเนี่ยเราก็จะใช้นิ้วชี้ช่วยประคองกลีบนะคะให้ม้วนออกมาสวยนะคะมันจะได้ไม่หักงอนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ แล้วก็หมุนมาทางซ้าย เราจะใช้ริบบิ้นด้านซ้าย นะคะ พลิกมาด้านขวา นะคะแล้วก็พลิกลงข้างล่าง แล้วหมุนริบบิ้นให้กลับด้านนะคะแล้วสอดข้างหลังโบค่ะ ค่อยๆดึงนะคะแล้วก็ใช้นิ้วชี้สองข้างนะคะประคองประคอง ดันขึ้นลักษณะดันขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้กลีบมันไม่หักนะคะไม่ให้ริบบิ้นหักไปเลยนะคะ หมุนมาทางซ้าย ริบบิ้นทางด้าน ซ้ายนะคะเส้นยาวนี้นะคะ มันจะมีข้างล่างมีเส้นสั้นอยู่ด้วยนะคะตอนนี้เส้นสั้นเราเอาไว้ก่อนนะคะกดใช้นิ้วชี้เรากดลงนะคะ บิดริบบิ้นมาทางขวานะคะ บิดริบบิ้นลง เห็นไหมคะแล้วก็พลิกริบบิ้นให้กลับด้าน นะคะแล้วสอดข้างหลังโบค่ะ เวลาสอดอันนี้เป็นเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นก็จะออกมาข้างหลังกลีบแรกที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะค่อยๆดันริบบิ้นขึ้นให้เป็นโค้งนะคะ กลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ริบบิ้นทางด้านซ้ายเส้นยาวนะคะ พับมาด้านขวา แล้วก็พับลงล่างนะคะ แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้าน แล้วก็สอดข้างหลังโบค่ะ ดึงนะคะ เวลาดึงเราก็จะช่วยเขาม้วน แล้วเราก็จะดูนะคะว่า ริบบิ้นที่เราได้รอบนอกเนี้ย ม้วนไหน ขนาดแตกต่างกว่ากันนะคะเราก็จะค่อยๆทำการดึงเขาให้เสมอกันนะคะ ตอนนี้เราได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ ให้เราทำการตัดริบบิ้นออกนะคะโดยเราจะตัดเส้นบนนะคะ ดูด้านขวานะคะริบบิ้นด้านขวาจะมี2เส้น เราจะตัดเส้นบน ขนาดที่เราตัดความยาวเนี่ยเราจะวัดจากกลีบในนี้นะคะ วัดจากกลีบในคือให้เลยกลีบในออกมาหน่อยนึงให้เลยกลีบเนี่ยนะคะ ออกมานิดนึงความยาวลักษณะนี้นะคะ คือกลีบอยู่เท่านี้ พอเราตัดเราจะออกมานิดนึงลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆก็จะเลยกลีบออกมานิดนึง นะคะจะลักษณะนี้ หมุนนะคะแล้วตัด กลีบอยู่เท่านี้เราเลยออกมานิดนึง แล้วตัด ทั้ง4มุมเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราพลิกกลับด้านเส้นล่างนะคะที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดเราจะตัดเป็นปลายแหลมลักษณะ 45 องศา ระวังตัดโดนกลีบนะคะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะตัดเป็น 45 แล้ว แล้วก็เส้นยาวนะคะเราก็จะตัด ออกให้ชิดริบบิ้นนะคะ ลักษณะนี้ นะคะ เราจะทำอย่างนี้ทั้ง4มุมนะคะ หมุนนะคะแล้วก็ตัด อันนี้เราตัดเป็นลักษณะสามเหลี่ยม นะคะ แล้วก็เส้นยาวตัดชิด นะคะหมุนค่ะ เส้นสั้นตัดเป็นลักษณะสามเหลี่ยม เส้นยาวตัดชิด หมุนนะคะ เส้นสั้นตัดสามเหลี่ยม ระวังโดนกลีบนะคะ เส้นยาวตัดชิด นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆบางคนไม่ชอบนะคะ เพื่อนๆบางคนไม่ชอบ ก็จะตัดเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะคะ คือก็จะตัดออกตรงนี้ไปเลย ไม่ต้องเหลือสามเหลี่ยมไว้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะได้ เหรียญโปรยทานดอกฟรีเซียนะคะ ขั้นตอนอาจจะดูเหมือนยุ่งยากนิดนึง แต่เหรียญนี้ทำออกมาแล้วสวยน่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามมาก คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ